หนังนิดนึงนะคะ ก่อนที่เฮาสิไปฟังกันยาวๆ ต้องบอกว่าตอนนี้จากที่หมอเล็กถามเมื่อกี้ เป็นคำถามที่บอกว่าไผคิดว่าสิบ่กินเนาะ แต่ตอนนี้หมอน้อยเขาถามก่อนว่าตอนนี้ใครที่กินปลาสุกๆ ดิบๆ บ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ บ่ ตอนนี้ไผเคย เอาถามความเคยซะก่อน ใครที่เคยกิน บ่ได้ว่าสิ เคย โอ้ เกือบทั้งหมดเลย ไผบ่กินแน่ ไผบ่เคยกินเลยในชีวิตนี้ ไม่มีเนาะ โอเคค่ะ อ้าว งั้นเดี๋ยวให้ดูวิดีโอ ดูหนังแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งก่อนที่เราสิคุยกันยาวๆ ค่ะ
เชิญท่านมาร่วมเถิดนา เชิญท่านมาร่วมเถิดนา พี่น้องกับประชาชนสนุกสนาน มา